สวัสดีครับพี่ภูมินะครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาดูโปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ราวตากผ้าอัจฉริยะนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก็สวัสดีปีใหม่ก่อนเลยนะหายไปนานเหมือนกันนะครับเปิดมาด้วยปีแรกนะเราจะพามาดูโปรเจกต์ราวตากผ้าที่เก็บผ้าที่ปิดกันสาดเองนะครับโดยมาดูโครงสร้างก่อนนะอันนี้ก็จะเป็นผ้าใบนะครับโครงสร้างเป็นอลูมิเนียมโปรไฟล์เหมือนราวตากผ้าทั่วไปนี่แหละแต่ว่าเราติดเซ็นเซอร์นะ Rain Drop Sensor เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำฝนนะครับคือหลักการคือว่าถ้าตรวจจับว่ามีฝนตกนะครับกันสาดก็จะปิดมาสองข้างเลยนะครับซึ่งระบบเนี่ยจะถูกควบคุมด้วยกล่อง control ซึ่งมีการเขียนโปรแกรมนะฮะ Arduino นะตัวนี้คือ Arduino Uno นั่นเองแล้วก็ Relay แล้วก็ Supply 12 โวลต์ 10 แอมป์นะครับเดี๋ยวมาดูสาธิตการใช้งานนะครับ ในการใช้งานนี้นะครับเราจะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันนะครับก็คือปุ่มแดงเป็นปุ่มเลือกโหมดนะแล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะเปิดปิดแบบ manual ได้นะครับถ้าผมอยากจะปิดก็กดปุ่มสีเหลืองนะครับเนี่ยก็จะปิดเองนะก็คือปิด เองก็ได้นะครับหรือเราจะเอาขึ้นก็ได้นะครับ ก็คือกดปุ่มสีเขียวก็จะขึ้นนะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองมาดูโหมดอัตโนมัตินะครับก็คือหลักการที่ว่าถ้าฝนตกเนี่ยมันจะปิดเองนะครับนี่ขออนุญาตจำลองความเปียกโดยใช้ทิชชู่เปียกๆดูก่อนเนาะแล้วก็เรากดปุ่มตรงนี้นะสีแดงนะครับกดปุ่มมา ค้างไว้เลยนะครับแล้วถ้ามันเซนเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งตรวจจับว่ามีฝนตกแล้วก็มันก็จะปิดเองแบบนี้ฮะ เห็นไหมเห็นไหม แม้เปียกแม้มันก็จะปิดเองนะครับฝนตกแล้ว ดูภาพรวมว่ามันปิดทั้งหมดได้ไหมนะฮะ โอเคแล้วก็เปียกนะฝนตกก็มันก็กันสาดได้นะครับแต่ถ้ามันแห้งแล้วผมก็ลองจำลองดู นะมันก็รู้ว่ามันแห้งนะครับมันก็จะเอาขึ้นนะครับ โอเคครับนี่ก็มี2ฟังก์ชันนะครับเป็นโปรเจกต์ที่ ออกแบบโปรแกรมด้วย Arduino นะครับโอเค